สวัสดีครับน้องๆม สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับรวมไปถึงน้องๆม สี่ นะครับที่กำลังเรียนอยู่ในเนื้อหา exponential นะครับพี่บอกเลยนะเนื้อหาที่มันสำคัญสำคัญนะครับที่มากันตั้งแต่มต้นเนี่ยหนึ่งเลยก็คือเนื้อหาพวกเลขยกกำลังนะครับสองนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของพหุนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแยกตัวประกอบการใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ผลต่างกำลังสองผลต่างกำลังสามผลบวกกำลังสาม สำคัญมากครับ เชื่อไหมครับลองไปเปิดในกระทู้พันทิปดูนะ มันจะมีรุ่นพี่นะครับที่อยู่มปลายอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็ไปคอมเมนต์ว่าประมาณแบบเสียดายที่ไม่ตั้งใจเรียนในตอนมต้น ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกพหุนาม ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเลขยกกำลังรวมไปถึงพวกพีทาโกรัสแล้วก็ตรีโกณมิติด้วย สามสี่ เรื่องนี้นะครับเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราเนี่ย เลิกเกลียดคณิตศาสตร์ เพราะอะไรเพราะ สามสี่ เรื่องนี้มันคำนวณล้วนๆ โอเคไหมครับ เข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นลองไปติดตามดู YouTube นะครับหรือติดตามพี่ชัดในเพจก็ได้ติดตามที่ YouTube ก็ได้หรือแม้กระทั่งใน TikTok ก็ได้ นะครับลองไปติดตามดูนะพี่ชัดลงข้อสอบดีๆพยายามจะลงทุกวันครับ อ่ะมาลองดูกันครับข้อนี้ใครที่กำลังดูผ่านช่องทาง YouTube นะครับ แนะนำให้กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับแล้วก็แชร์กันไป โอเคไหมครับเพื่อที่จะได้ทราบเนื้อหาใหม่ๆเวลาพี่ชัดอัปเดตข้อมูล เวลาลงข้อสอบข้อใหม่ หรือลงเนื้อหาใหม่ๆโอเคไหมครับส่วนใครที่ติดตามผ่านเพจ Facebook สัญญาก่อนนะว่าจะต้องรีบดูรีบทำ โอเคไหมครับแล้วก็กดแชร์กันไปให้คุณพ่อให้คุณแม่ให้เพื่อน ให้เรา โอเคป่ะเพราะพี่ชัดลงข้อสอบทุกวันนะ เวลานั้นพวกเราจะต้องมานั่งรันย้อนหลังดูเองมันจะย้อนไปไกลครับแนะนำให้แชร์ไว้เลยครับแชร์ไว้ใน Facebook ได้เลย อ่ะพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้ว วางปากกานะครับ หลักการอยากจะเก่งคณิตศาสตร์ให้ได้หนึ่ง อย่าทำไปดูไป ดูให้หายสงสัยก่อนดูให้เคลียร์ก่อน หลังจากนั้นก็ stop วิดีโอแล้วลองทำทำไม่ได้จริงๆนั่งดูใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนที่จะทำ ถ้าทำตามที่พี่ชัดบอก คณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนครับ พร้อมนะไป อ่ะลุยนะครับสังเกตไหมข้อนี้ เราพยายามมองฐานมันให้ออกก่อนครับตัวนี้เราเรียกว่าฐานตัวนี้เราเรียกว่าเลขชี้กำลังหรือเลขยกกำลังโอเคป่ะเออเพราะนั้นเฮ้ยมันฐานสองฐานสองแสดงว่าสี่ตัวเนี้ยเราก็พยายามทำให้มันอยู่ในรูปของฐานสองให้ได้ก่อนครับ ทำมันออกมานะครับมันก็จะกลายเป็น สองยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสองลบ x นะครับบวกอยู่กับสองกำลังสามลบ สอง เอ็กซ์ นะครับบวกอยู่กับสองกำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ เท่ากับอะไรลูกเท่ากับสิบสี่ ตามทันไหม เอาละเพราะนั้นสองตัวนี้ครับมันก็จะคูณ ตัวยกกำลังกระจายไปโอเคป่ะอ่าเพราะนั้นตอนนี้ฐานเท่ากันหมดแล้วนะมันก็จะกลายเป็นสองยกกำลังอะไรลูกสี่ลบ สอง x ได้ไหมได้ไหม ได้อยู่เนาะ เฮ้ยหรือหรือเราไม่เอาแบบสี่ยกสอง สอง x ดีเอาแบบนี้ดีกว่า เรามองเห็นอะไรไหม เฮ้ยมันมันแทบจะใกล้เคียงแล้วนี่หว่าแทบจะใกล้เคียงแล้วนี่หว่านี่ก็ลบ สอง x นี่ก็ลบ สอง x เอาไงดี ลองใหม่ไหม ลองใหม่เอ้าเพราะนั้นพี่ชัดก็ขอทำเป็นสี่ลบ สอง x ก็แล้วกันนะครับ บวกอยู่กับสองยกกำลังสามลบ สอง x บวกอยู่กับสองยกกำลังสองลบ สอง x โอเคไหมครับ ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย จำหลักเลขยกกำลังได้ไหมขอทวนนิดนึงนะครับ หลักเลขยกกำลังกำลังของเราเนี่ย a ยกกำลัง m ลบ n นะครับมันเกิดจากอะไรลูก มันเกิดจาก a กำลัง m คูณกับ a ยกกำลังลบ n แบบนี้ก็ได้ครับ มันเกิดได้หลายแบบ หรือเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ a ยกกำลัง m ส่วน a กำลังกำลัง n หรือหรือ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เขียนได้หลายแบบมากครับ โอเคไหม อ่านี่คือนิยามของตัวเลข ยกกำลังก่อนที่เราต้องรู้ เอาละเพราะฉะนั้นพี่ชัดมองเห็นอะไรบางอย่าง เห็นไหมเฮ้ย ลบ สอง x ลบ สอง x ลบ สอง x ทำให้มันดูดีหน่อยครับ แยกฐานครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นสองยกกำลังสี่ คูณอยู่กับสองยกกำลังลบ สอง x บวกอยู่กับสองกำลังสามคูณอยู่กับสองยกกำลังลบ สอง x บวกอยู่กับสองกำลังสองคูณอยู่กับสองยกกำลังลบ สอง x เห็นไหมดึงตัวร่วมได้ไหมครับ ตัวร่วมครับตัวร่วมครับตัวร่วมคืออะไร ตัวร่วมคือตัวที่อยู่นะครับระหว่างเครื่องหมายบวกหรือลบ ของทุกพจน์ต้องมีเหมือนเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นพี่ชัดขอดึงตัวร่วมออกเลยนะตัวร่วมของเราคือคือ สองยกกำลังลบ สอง x นะครับเพราะฉะนั้นเหลือใครบ้าง เหลือสองกำลังสี่ครับ เหลือใครอีกเหลือสองกำลังสามครับ เหลือใครอีกเหลือสองกำลังสองครับ ใส่วงเล็บเลยครับแล้วเท่ากับอะไรลูกเท่ากับสิบสี่ พี่ชัดแล้วเครื่องหมายล่ะ ดูเลยครับถ้าเครื่องหมายบวกเครื่องหมายบวกก็ใส่เครื่องหมายบวกใส่เครื่องหมายบวก ตามทันไหมจริงๆตรงนี้มันจะได้เรียนกันจริงๆเนี่ยม สี่ ม สี่เทอมหนึ่งก็ได้เทอมสองก็ได้แล้วแต่โรงเรียนเลย เอา โอเค เพราะนั้นตรงนี้เท่าไหร่ได้สิบหกตรงนี้ได้แปดตรงนี้ได้สี่ ยี่สิบบวกแปดเป็น ยี่สิบสี่ มันก็จะเหลือสองยกกำลังลบ สอง x นะครับยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะ จบ เพราะนั้นสองยกกำลังลบ สอง x นะครับ สิบ ยี่สิบแปดมันคูณอยู่ใช่ไหมเราก็ย้ายลงไปเลยลูกย้ายลงไปหารลูก สิบสี่ หนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ สอง ยี่สิบแปด จบเลยครับเพราะนั้นมันคือสองยกกำลังลบ สอง x ตรงนี้มันคือหนึ่งส่วนสองป่ะ หนึ่งส่วนสองเนี่ย เราสามารถยกสองขึ้นมาไว้ข้างบนได้นะครับแต่อย่าลืมนะตรงนี้มันกำลังหนึ่งอยู่ถูกต้องไหมครับ เวลาเราตีลังกาขึ้นมาด้านบนเนี่ยมันจะกลายเป็นสองยกกำลังลบอะไรลูกลบหนึ่ง จำได้ไหม จำไม่ได้จะทวนให้นะครับ หนึ่งส่วน a กำลัง n นะครับจะเท่ากับ a ยกกำลังลบลบ n จบ เอาฐานเท่ากันแล้วหลักการทำยังไงลูกฐานเท่ากันจับเลขชี้กำลังเท่ากันได้เลยครับ โอเคป่ะ จับเลขชี้กำลังเท่ากันได้เลย ลบกับลบหมดไปครับเพราะฉะนั้น เหลือหนึ่งส่วนไหนลูก หนึ่งส่วนสองครับเป็นคำตอบ มีช้อยหรือเปล่า มีเปล่า เอาตอบช้อยข้อไหนเลื่อนไปดูหน่อย ตอบช้อยข้อที่ข้อที่สองครับ ง่ายไหม พอไหวไหม พอไหวนะ นะครับเพราะฉะนั้น อย่างแรกเลยนะครับ ใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยพี่มั่นใจว่ามาดูยังไงก็ตามทัน ส่วนใครที่มีพื้นฐานแล้วแนะนำให้ stop วิดีโอแล้วลองทำดูก่อน ถ้ายังใครแบบยังทำได้ครึ่งๆกลางๆวางปากกาแล้วตั้งใจดูพี่ชัชสักรอบสองรอบ ตรงไหนไม่เข้าใจคอมเมนต์มาครับ อยากจะปรึกษาอยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับแผนการเรียนพี่ผมต้องวางแผนยังไงลูกหนูต้องวางแผนยังไงลูกผมต้องวางแผนยังไงทักมาคุยกันได้นะครับไม่จำเป็นว่า มันจะต้องมาเรียนกับพี่ชัชเสมอไปไม่จำเป็น แค่ทักมาคุยกันมาให้คำปรึกษากันก็ยังดียินดีครับยินดี โอเคไหม เออเพราะนั้นฝากด้วยนะครับฝากช่องด้วยฝากเพจด้วย ใครที่สนใจอยากจะเก่งอยากจะพัฒนาตัวเองจริงๆคอมเมนต์มา ทักมาแอดไลน์มา ไปแล้วนะครับตั้งใจเรียนนะครับน้องๆพี่ชัชอยู่ข้างๆนะ สวัสดีครับ